ครับวันนี้พามาดูชุดพร้อมขายนะฮะเป็น2x2นะฮะตามด้วยโต๊ะเมทัลชีทคลุมด้วยผ้าสปันนะฮะมีหลอดไฟระยะแบบนี้15หลอดครับผมขอยี่ห้อ Easy Light
อินเวอร์เตอร์ครับ
แปลงไฟจาก
จาก 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์ครับ
แล้วลองเปิดดูเลยเนาะ ลองเปิดสวิตช์ดู
อันนี้ก็จะมีไว้ตรงนี้
โอเค ไฟ15ดวงนี้ก็ติดสบายๆเลยตัวนี้ก็ยืดลงไปได้อีก ตัวนี้ยาวกี่เซนเอ่ยตัวนี้คนยาวกี่เซน
เนี่ย 1 เซนครับ
1 เซนใช่ไหมแล้วตัดมาขนาดเท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ขนาด2 คูณ 2 เมตร
นี่ก็คือหญ้าเทียมขนาด2 คูณ 2 เมตร เป็นเต็นท์ขนาดไหนเอ่ยน้อย
เป็นขนาด2 คูณ 2 เมตร
2ใช่ไหมนั่นนี่เป็นรุ่นอะไรเอ่ย
รุ่น T1
ที่1ใช่ไหมโอเคมาเลยลองกลางกันเลยตัวนี้ ตัวนี้ประกับก็เป็นเหล็กเนาะประกับเป็นเหล็กแบบนี้ โอเค แล้วก็เป็นรุ่นกดปุ่มแบบนี้ ตัวนี้เป็นแป้นสำหรับ ตัวนี้เป็นผ้ารุ่นอะไรเอ่ยน้อย
รุ่น CD5 600D ครับ
ขนาด2 คูณ 2เนาะ โอเคเดี๋ยวจะลองมากางผ้ากันดู ขอดูตีนตุ๊กแกตัวนี้หน่อย โอเคแต่ละมุมก็มีตีนตุ๊กแกแบบนี้เนาะ
ใช่
โอเคแล้วนี่เราก็เลือกใช้ยี่ห้อของ Easy Light โอเคคุมประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้ก็มีตีนตุ๊กแกตรงกลางด้วย สำหรับล้างตรงกลางโอเคดันขึ้นไป อันนี้ล็อกยังไงน้อยตัวนี้ ตอนนี้ดันขึ้นไปก็ล็อกแล้วเนาะ ปรับความสูงก็ดึงขึ้นไปแบบนี้ แล้วลูกปืนมันก็จะโผล่ขึ้นมาประมาณตรงนี้ โอเคแบบนี้ อันนี้เราก็จะได้เต็นท์2 คูณ 2 รุ่น T1 ผ้าเป็นรุ่นสี5สีแดง ต่อไปเดี๋ยวจะติดผ้าปิดหลังสีแดงตัวนี้ ตัวนี้ผ้าปิดหลังตัวนี้เป็นเบอร์อะไรน้อย
ขนาด CD8 800D
แต่แล้วดีใช่ไหมเป็นผ้าอันนี้เป็นผ้าตัวทึบเนาะ
ขนาด 2 เมตร ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาติดกันเลยตัวนี้โดยรอบก็จะมีเชือกเนาะส่วนข้างล่างจะไม่มีเชือกใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้ก็ เป็นตีนตุ๊กแกใช่ไหมตัวนี้
ใช่ครับ
ก็ล็อกทั้งสองด้านนี้ก่อนซ้ายขวา ส่วนข้างบนนี้ก็จะมีเชือก หรือตีนตุ๊กแกไว้รัดด้านบนแล้วก็มีด้านข้างแบบนี้ อันนี้ก็รัดตีนตุ๊กแกไว้อันนี้ก็ใส่ตีนตุ๊กแกด้านข้าง ส่วนข้างล่างจะไม่มี ใส่ลงไปแล้วก็ประมาณนี้ เป็นเต็นท์2 คูณ 2แล้วใส่ผ้าปิดหลังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรายกความสูงขึ้นไปสักหนึ่งขั้น เพื่อให้ตัวผ้าปิดหลังมันลอยขึ้นมานิดนึงกำลังสวยตัวนี้เป็น สายไฟระยะนี่ยาวทั้งหมดกี่เมตรเอ่ย
สายยาว 10 เมตรครับ
10 เมตรใช่ไหมแล้วมีทั้งหมดกี่ขั้วเอ่ย
15 ขั้วครับ
15ขั้วใช่ไหมโอ้เด็ดหลอดไฟตัวนี้เป็นเบอร์ไหนน้อย
ตัวนี้รุ่น 3 วัตต์
3 วัตต์ใช่
สี warm light ครับ
สี warm light เป็นขั้ว E27 เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาลองประกอบกันเลยเดี๋ยวจะลองแขวนหลอดไฟนี้เข้าให้กับไปตัวเต็นท์ มาดูขั้วหลอดไฟก่อน ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวประกอบใช่ไหมโอเค ก็เป็นปลั๊ก2ทาง ส่วนปลายนี่ก็ต่อ สำหรับใครจะต่อยาวขึ้นไปก็ต่อปลายได้นะตัวนี้ โอเคแล้วก็แกะหลอดไฟมา เตรียมจะแขวนไปกับตัวนี้ก็ขั้ว E7 ก็ใส่เข้าไปเลย ตัวนี้เป็นขั้วกันน้ำด้วยนะเนี่ย โอเค ไอตัว S เบอร์ 2.5 ไว้สำหรับแขวนโคมไฟตัวนี้ขึ้นไปนะอ่ะก็แขวนตัวนี้เลย แขวนเข้าไปแบบนี้ ตัวนี้เราก็เริ่มแขวนหลอดไฟเนาะโดยใช้ตัว S คล้องที่มันก็จะมีห่วงไว้สำหรับคล้องตัวนี้ตำแหน่งมันก็โดนกำหนดด้วยสายไฟแต่แล้วแต่เราจะแขวนตรงไหนเนาะ ฝั่งหนึ่งก็ประมาณ2เมตรคร่าวๆ สายไฟยาว10 เมตร ก็เท่ากับว่าประมาณรอบร้านแล้วเหลืออยู่หน่อยนึง ออกมาประมาณแบบนี้ นี่เป็นตัวแปลงไฟเรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะฮะแปลงจากไฟ 12 โวลต์เป็น 220 โวลต์เขาบอกว่าเขาเคลมมาว่าตัวนี้มัน 6,000 วัตต์นะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยว่าข้างในเป็นยังไงก็เป็นตัวสีแดงแบบนี้ ก็มีตัวคีบแบตเตอรี่ตัวนี้เราก็เดี๋ยวใส่สายขั้วบวกขั้วลบเข้าไป แล้วใส่สายขั้วบวกขั้วลบไปจากฝั่งนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะสายกันเลย ตัวนี้ก็มี2ปลั๊กนะฮะมีรุ่น2ปลั๊กแล้วตัวนี้มี USB 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ เดี๋ยวเรามาใส่หางปลาเข้าไปในตัวนี้เดี๋ยวเราจะต่ออินเวอร์เตอร์เนี่ยใช้กับหลอดไฟโคมระย้าทั้งหมดรอบร้านเนี่ยสำหรับคนที่ไปออกร้านโดยที่ไม่มีปลั๊กไฟนะ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวจ่ายไฟคีบบวกลบธรรมดาเนาะ
ใช่ครับอันนี้เขาเอามาให้อยู่แล้ว
ต้องระวัง โอเคได้ก็ลองเปิดดูเลยเนาะ ลองเปิดสวิตช์ดู
ก็จะมีไว้ตรงนี้
โอเค ออกมาก็ประมาณแบบนี้ โอ้ ไฟ15ดวงนี้ก็ติดสบายๆเลยตัวนี้ชีทรุ่นไหนน้อย
ตัวนี้ 1.178 ครับ
1.78 ใช่ไหมโอเค ตัวนี้ก็กางประมาณแบบนี้ แล้วก็ดึงบานพับเข้าหาตัวแบบนี้ ตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วตัวนี้โต๊ะเมทัลชีทกว้าง 178 เซนติเมตรถ้าอยู่ในเต็นท์2เมตรเนี่ยก็จะเหลือช่องไฟอยู่ประมาณนี้พอดีพอดี สวยๆเลยเดี๋ยวเราจะลองมาใส่ผ้ายืดคลุมตัวโต๊ะเมทัลชีทดูนะผมเตรียมมาแล้วเป็นสีแดงเหมือนกันมาดูกันเลยครับ ตัวผ้ายืดตัวนี้ก็ กว้างเท่ากับตัวโต๊ะพอดีความสูงก็เท่าๆกัน เดี๋ยวผมจะลองคลุมให้ดูนะฮะเป็นสีแดงเหมือนกัน ตอนนี้เราก็ใส่ผ้ายืดคลุมเข้าไปกับโต๊ะเมทัลชีทพอดีแล้วตัวนี้เป็นผ้ายืดนะฮะคลุมเข้าไปเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันดู นี่ฮะคลุมไปก็สวยๆแบบนี้เลือกใช้สีแดง นะครับ ออกมาก็หน้าตาประมาณแบบนี้ครับ ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์2x2 นะฮะ มีผ้าปิดหลังตัวนี้2x2 เมตร เป็นผ้าทึบนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นโต๊ะเมทัลชีท เมตร78ผมมีไฟระยะเนี่ย ทั้งหมด10 เมตรนะฮะ ขั้วไฟก็ทั้งหมด15 ดวง เนี่ย ขั้วไฟ15 ดวง เป็นขั้วกันน้ำด้วยนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นเต็นท์ของยี่ห้อ Easy Light